รายการโหนกระแสประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พอศอสองห้าหกแปด ยังคงเดินหน้าเปิดประเด็นร้อนของวงการพระเครื่องอย่างต่อเนื่อง กับกรณีเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ ปี สองพันห้าร้อยแปด ที่กลายเป็นข้อพิพาทระหว่างสองเซียนพระชื่อดัง บอยท่าพระจันทร์ และโอ๊ตบางแพ หลังจากที่รายการได้ถกเรื่องนี้มาแล้วถึง สาม ตอนในสัปดาห์ก่อน แต่กระแสและข้อถกเถียงยังไม่ยุติ วันนี้ทางรายการจึงเชิญคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญระดับสูงของวงการพระเครื่อง ซึ่งได้รับการยอมรับจากทั้งสองฝ่าย มาร่วมให้ความรู้และพิจารณาเหรียญเจ้าปัญหานี้แบบเปิดโต๊ะกลางรายการ โดยมีชัยนฤทธิ์เพชรพันทอง ประธานกรรมการบริหารสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย และเป็นผู้ชำนาญการพระเครื่องสายหลวงปู่ทวดโดยตรง หรือที่คนในวงการเรียกว่า ประธานโต๊ะหลวงปู่ทวดซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดในการตัดสินพระสายนี้ในงานประกวดระดับประเทศ นอกจากนี้ยังมีเซียนพระระดับตำนานเข้าร่วมรายการอย่างคับคั่ง อาทิ พยัพคำพันธ์ นายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย ต้อยเมืองนนท์ อุปนายกสมาคม อุกรุงสยาม เซียนพระชื่อดังสายกลาง และเทียมปตานี ผู้ชำนาญพระสายใต้ ซึ่งทุกคนกล่าวตรงกันก่อนเริ่มรายการว่าจุดประสงค์ของการมาวันนี้ไม่ใช่เพื่อตัดสินว่าใครถูกหรือผิด แต่เพื่อให้ความรู้ตามหลักการพิจารณาพระอย่างมีมาตรฐาน เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่สังคมและผู้สนใจ ระหว่างการสนทนา อุกรุงสยามได้กล่าวประโยคหนึ่งที่เรียกเสียงพยักหน้าในห้องส่งว่า สิ่งที่เราไม่เคยเห็นไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริงพร้อมยกตัวอย่างถึงเรื่องราวของหลวงปู่ทวดเอง ว่าครั้งหนึ่งก็เคยถูกมองว่าเป็นเพียงตำนาน เพราะไม่มีใครเคยเห็นหรือมีหลักฐานยืนยัน แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ความศรัทธาและหลักฐานก็ปรากฏขึ้น จนกลายเป็นที่ยอมรับ คุณอุอธิบายต่อว่า การพิสูจน์ว่าเหรียญเนื้อทองคำที่เป็นประเด็นนี้แท้หรือไม่ ต้องใช้หลักพิจารณาสากลของวงการ นั่นคือดูจากพิมพ์ของเหรียญทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รวมถึงลักษณะของขอบตัวตัด ซึ่งถือเป็นจุดชี้ขาดสำคัญ หากเหรียญทองคำมีรอยตัดขอบที่ตรงกันกับเหรียญเนื้ออัลปาก้า ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นของแท้แน่นอนก็ย่อมชี้ได้ว่าเหรียญทองคำนี้ถูกผลิตจากบล็อกเดียวกัน และจะต้องถือว่าเป็นของแท้ตามมาตรฐาน ทีมผู้เชี่ยวชาญจึงผลัดกันใช้กล้องส่องพระตรวจสอบเหรียญเนื้อทองคำอย่างละเอียด และพบข้อสังเกตคล้ายกันว่า พิมพ์เหรียญมีความลึก คม และคมชัดกว่าที่คิดไว้มาก ซึ่งไม่ใช่ลักษณะของเหรียญปลอม เพราะหากเป็นเหรียญที่ถอดพิมพ์จากของจริง รายละเอียดจะตื้นและขาดมิติไป ด้านชัยนฤทธิ์เพชรพันทองแม้ยังไม่ฟันธงอย่างเป็นทางการแต่ได้กล่าวอย่างระมัดระวังว่าโอกาสแท้สูงมากพร้อมชี้ว่ารอยตัดขอบเหรียญเป็นสิ่งที่ปลอมแปลงได้ยากที่สุดในวงการเพราะเป็นเครื่องยืนยันสายการผลิตอย่างแท้จริง เซียนพระท่านอื่นในรายการก็เห็นพ้องว่ารอยตัดของเหรียญทองคำนี้ตรงกับเหรียญอัลปาก้าที่เป็นมาตรฐาน เทียมปัตตานีถึงขั้นกล่าวชัดว่าเหรียญนี้แท้แน่นอนขณะที่พยับคำพันธ์ก็แสดงความเห็นในทิศทางเดียวกันโดยย้ำว่าไม่เข้าข้างฝ่ายใดแต่เมื่อพิจารณาจากประสบการณ์กว่า สี่สิบ ปีเห็นว่าเหรียญนี้แท้แน่นอนและยังสร้างความฮือฮาในห้องส่งด้วยการเสนอซื้อทันทีในราคา หก ล้านบาทซึ่งมากกว่าราคาที่บอยท่าพระจันทร์เช่ามาอยู่ หนึ่ง ล้านบาท ส่วนต้อยเมืองนนท์และอุกรุงสยามก็ให้ความเห็นไปในทางเดียวกันว่าเหรียญทองคำดังกล่าวมีความเป็นไปได้สูงมากว่าจะเป็นของแท้ หลังรายการออกอากาศบอยท่าพระจันทร์ได้เคลื่อนไหวทันทีโดยแชร์ข่าวพร้อมแคปชั่นทีเล่นทีจริงว่าขออนุญาตนะครับป๋า สิบสอง ล้านได้ไหมครับก่อนโพสต์ข้อความเพิ่มเติมถึงแฟนคลับว่า ผมเป็นเพียงเซียนพระตัวเล็กๆคนหนึ่งแต่สิ่งที่ผมยืนหยัดมาตลอดเกือบ สามสิบสาม ปีคือศรัทธาและความจริงผมไม่อาจเปลี่ยนความคิดใครได้แต่ผมเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องเพราะเชื่อว่าเมื่อเราทำด้วยความจริงใจผลลัพธ์ที่ดีที่สุดจะเกิดเสมอ ขอบคุณรายการโหนกระแสและทุกกำลังใจที่ให้ผมยังเดินบนเส้นทางนี้ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยศรัทธา ด้านโอ๊ตบางแพก็ออกมาโพสต์หลังรายการเช่นกันด้วยข้อความสั้นแต่ชัดเจนว่าหมดข้อสงสัยในตัวทุกท่านแล้วนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัทวา เรียกได้ว่ารายการโหนกระแสวันนี้ไม่เพียงแต่ปิดตำนานข้อถกเถียงวงการพระเครื่องเท่านั้นแต่ยังกลายเป็นเวทีรวมสุดยอดเซียนระดับประเทศที่มาชี้ขาดด้วยหลักวิชาและศรัทธาในเวลาเดียวกันจนถูกยกให้เป็น อี พี ประวัติศาสตร์ของวงการพระเครื่องไทยเลยทีเดียว
เส้นรอบวงคนละตัว แค่ไม่มีประวัติการสร้างก็หนักแล้วไม่มีประวัติการสร้างบวมเบอร์ มีรอยถอด ผมบอกไงหาคุณสมบัติเหรียญนี้ว่าแท้ให้ผมข้อนึงยังหาไม่ได้เลย นอกจาก เซียนหลายคนการันตีว่าแท้ ก็ขนาดเซียนหลายคนการันตีว่าแท้ประชาชนยังไม่เชื่อ คุณสมบัติที่จะบอกว่าเหรียญนี้แท้สักหนึ่งข้อเนี่ยยังไม่มีเลย ต่อไปถ้าคุณใช้การดูตัวตัดใช่ป่ะ สวยเลย อนาคตคนที่สร้างพระ จะเก็บตัวตัดไว้ ไม่ต้องเก็บบล็อก เพราะถอดบล็อกทำเก๊มาเมื่อไหร่เอามาเข้าตัวตัดที่เก็บไว้ก็จะเป็นพระแท้ได้ผมบอกแท้ดูง่ายครับยุคนี้ผมต้องเล่นเหรียญบวมเหรียญเบอร์แล้ว ว่าแท้ มันก็บอกยอมรับว่าแท้แล้วเหรอ